อะไรครับประกาศไอ้ เรื่อง อะไรอะไรนะ มันเดือดร้อนเราหรือเปล่า
เราไม่ได้ข้ามเขตดิจ้ะปู่
ฮะ
เราไม่ได้ข้ามเขตจ้ะ เขาประกาศห้ามข้ามเขตจ้ะปู่
เขตมันเขตประเทศหรือเขตอะไร
เขตจังหวัดจ้ะปู่
อ๋อในจังหวัดนี้ไปได้เลย
จ้ะ
ฮะ
จ้าถ้าต่างจังหวัดอะ ไปไม่ได้
ต้องไปขออนุญาตเขาอีก
จ้ะ เขาจะมีตำรวจทหารตรวจที่รถจ้ะปู่
แล้วไอ้แมวเรายังอำเภอโน้นเรามาได้เลย
ได้จ้ะจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครปฐมจ้ะปู่ เช้าไม่มีโล่งปู่ มาตอนเช้าโล่ง ฮะโอ้เราก็ออก6:30นะ6 โมงเช้า เขายังไม่ประกาศเคอร์ฟิว จ้ะวันนี้เราถึงจะประกาศเคอร์ฟิว
แล้วแถวบ้านเรา ที่ทำนี้มันมีคนเจ็บคนไข้
เขาว่าห้วยหมอนทองมีแต่ยังหาตัวไม่เจอจ้ะปู่ ไม่รู้ว่าหมู่อะไรแน่ยังเช็คยังไม่รู้
ไปแอบอยู่ที่ไหน
เขาว่าโพงมะเดื่อก็มีจ้ะปู่
เออพลองมันเดือมันไกลหน่อย
จ้ะ ห้วยหมอนทองนี่เขายังไม่รู้เขาเช็คกันอยู่
ว่ามันนี่แอบผมว่า
จ้ะ นี่แอบมาห้าม
หมู่เขาว่าหมู่10
เออนั่นแหละจ้ะเขาว่าหมู่10จ้ะปู่
แล้วก็ให้นั่งรวมกันยังไงเลย ห่างกันวาง
มาว่าไม่เป็นไรมั้งจ้ะปู่ ปู่เสกข้ามไปหาเทวดาแล้วจ้ะปู่
อืม ยะถาวาริวหาปุราบริปุริเตสาขลัง เอวเมวิโตจินังเปตานังปะกัปเต อิชิตังปฏิตังตุมหังยิปเมวะสมิจโต สัพเพปริสังกปาจันโทปนะโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ว่าอย่างนี้ทุกวัน ไม่ว่า สมเด็จพระสังฆราชเขา ประทานมาแล้วให้สวดมนต์เรื่องอะไรไม่รู้ รัตนสูตร ได้ฟังบอก
ฟังเมื่อเช้าหน่อยหลวงปู่นี่หนูมาวัดเลยไม่ได้ฟังจ้ะ
เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้ออกไปการทั่วไป เราก็ไม่ได้ฟัง แล้วจะดูน้อยนะ
เปิดร้านก็หลวงปู่ไม่ได้
แต่ว่ามีนิทานเรื่องหนึ่งกับว่า ไอ้เด็กคนหนึ่งอ่ะมันอยู่ใกล้ๆวัดนั่นแหละ มันไม่เคยไหว้พระเลยพระไปทำบุญทำอะไรมันไม่เคยไหว้ แต่เล็กๆมันก็ไม่ไหว้พอใหญ่ขึ้น มันก็ไม่ไหว้ นี่เขาก็ถามมันว่า ทำไมมันจึงไม่ไหว้พระ พระที่มาที่ทำบุญในบ้านเนี่ยทำไมมันไม่ไหว้ มันบอกว่า ไปไหว้อะไรลูกศิษย์ผมทั้งนั้นเลย เคยบวชเป็นอาจารย์ แล้วสึกไป แล้วไปเกิดข้างๆวัดนั่นแหละ มันจึงไม่ไหว้พระ ไปไหว้ทำไมลูกศิษย์ผมทั้งนั้นเลย น่าก็จะเป็นโคโซหรือเป็นอุปัชฌาย์ไม่รู้ มันก็ดีเหมือนกันแล้วมันยังบอกว่า ไอ้สตังค์นะว่างอยู่ข้างเจดีย์นะ 2,000 บาทไปขุดเอา เมียง บอกพระอย่างนี้ด้วยนะ ลูกศิษย์ น่าจะไว้ลูกศิษย์นี่ พอใจได้ พอว่าพูดไปพูดมามันก็ จะไปภาษาฝรั่งอีกอะไรนิทานนะ มันจะแก่ภาษาฝรั่ง มันยังไง มันจะ ทำให้โยม รีบ ต้องเรียนภาษาฝรั่งหรือยังไง ว่าไอ้คนหนึ่งมันนะ มันเอาแม่มันไป มันเอาแม่มันออกจากบ้านน่ะ แล้วก็ไปที่สถานีรถไฟได้หนึ่ง มันจะไปไว้ ที่บ้านคนชรามันก็ไม่เอาไป ไปไว้ที่สถานีรถไฟ แล้วก่อนที่มันจะไปนะ มันบอก ลาแม่มัน บอกแม่มัน bye bye <laughs> นะ ภาษาฝรั่งก็ว่า <laughs> ลาก่อนโยม อย่าลาก่อนนะแม่ แม่ก็ฟังไปอีกอย่างหนึ่ง ฟังไปอีกอย่างหนึ่งก็ว่า เฮ้ยโยม ยาย ทำไมมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้มาอยู่ตรงนี้ทำไม ไม่ไปอยู่ที่ไหน ก็ให้ไปอยู่ที่ไหน ลูกชายเขาบอกว่า ต้องเธอเลี้ยงไม่ไหวแล้วเลอะทำเลอะเทอะหมด กวาดทั้งวันเลย กวาดทูทั้งวันเลย แล้วก็ผายก็อยากจะให้ไปจะให้พ้น <laughs> ให้ไปให้พ้น ให้พ้นจากบ้าน เกะกะคนแก่นะ โยม ทำให้เกะกะหรือเปล่า ระวังนะ ลูก <laughs> ลูกมันจะเอาไปทิ้ง <laughs> ลูกจะไปทิ้งนะ แล้วมันก็ลา bye bye แม่ฟังว่า bye bye ก็จะมารับ โอ้โห ไม่มา มันคนละภาษา ไอ้คนเนี้ยเขาว่ามัน มันตายแล้วมัน เกิดได้เกิดใหม่ได้เลย ยอมเชื่อไหมว่ามันเกิดใหม่ ไอ้ฟังไอ้ที่ นิทานที่ก็เล่ากันว่าคนโน้นมาเกิด นี่เกิดไหมคนโน้นมาเกิด บ้านอยู่ที่โน้นที่นี่ เขาก็มีนะเขาเล่ากันไว้อย่างนั้น คนนี้นะ นครปฐมนี่แหละนาวัฒเนหา ท่านก็ ยังเคยไปที่บ้านเขานะ ลองตะเกลียวให้ไป <laughs> จะให้ไป ไปบางสกุลหรือยังไง ฉันก็เลย มันยังไม่ถึงเวลาก็ เดินเที่ยววัดเนนะเดินไปเดินมา โอ้โหไอ้ทางมัน ทางนี้เขาก็รอ ก็ขึ้นรถ สามล้อมา โอ้ ปล่อยไงมาเนี่ยพระคุณเจ้าเนี่ย เช็คว่า <laughs> ไปไหนมาโอ้โหก็รอจนถึงเวลาแล้ว เอา โยมชำระค่ารถไป แล้วก็เขาทำเนียมเจ๊กเขาก็ละ เดี๋ยวคนนอนมาก็แสดงตน อะไร บอกเล่ากันแซ่ ไหนนั่นแซ่เล็มแซ่จางแซ่เจงอะไรก็มากัน มาถึงก็ แล้วก็คำนับ แล้วก็ไปคนนอนมาอีกครับ ว่าก็ภาษาเจ๊กเราก็ไม่รู้เขาว่าไง ไปหากินกับเจ๊กก็ มัน ก็ดีเหมือนกัน ไปวัดหลองไม่ลาย ก็ไปบ้านเจ๊กบ้านไทยมันพูดเจ๊กก็ได้พูดไทยก็ได้อะ เจ๊กแค่ มันบอกว่า พอมาพระมาจะสวดมนต์เย็นน่ะ มันก็ว่า เฮ้ย ไอ้ถังข้างมันอยู่ที่ไหนวะ อะไรถังข้าง ขันใหญ่อะขันใหญ่ ถังข้างขันใหญ่อะ อยู่ที่ไหนวะ ใครเอาไปไว้ที่ไหนวะเจ๊ เจ๊เขาก็ว่าขันใหญ่ถังข้าง ก็อยู่ในบ้านเจ๊มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าแล้ว รู้นะรู้คำสั่งข้าง ทีนี้ก็ ไอ้คนที่เกิดใหม่เนี่ยเขาว่า ไอ้คนนั้นน่ะที่วัดตะเนนะ เขาว่าลูกชายเขา มา เป็นลูกชายนะ แล้วมาเกิดเป็นผู้หญิง โอ้ อย่างนี้ก็ผู้ โยม ทำยังไงให้เป็นผู้ชายอยากเป็นผู้ชายบ้าง โยมผู้หญิงเนี่ยอยากเป็นผู้ชายบ้าง <laughs> ก็ต้อง อธิษฐานได้ใครเป็นผู้ชายไป ไอ้นั้นมันจะอธิษฐานหรือเปล่าไม่รู้เป็นผู้ชาย แล้วมาเกิดเป็นผู้หญิง แล้วเกิดเป็นผู้หญิงแล้วมันก็ ระลึกชาติได้ว่างั้นจำชาติได้ จำชาติได้ เขาก็มา เอามาฟังที่กำแพงแสนนั่นแหละ เราตะเกียบเขารู้จักกัน ว่าเอามาฟังที่นั่นแหละ ผู้ชายนะท่านก็เห็นรูปว่าเขาติดไว้ แล้วมาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงสวยด้วยว่างั้น แล้วก็ มาได้ก็ ลานตะเกียว ลงตะเกียว มาได้กัน ลูกพี่ชายมาได้กัน ทีนี้เขาก็ติดต่อกันมาเรื่อย พ่อแม่ทางโน้นนะพ่อแม่ทางผู้หญิงอ่ะ ก็มาติดต่อกันเลย คนเราเนี่ยมัน ระลึกชาติได้แล้วเปลี่ยนชาติก็ได้ อยากเป็นผู้ชายถ้ามันจะอยากเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้ มันคงยากนะ เลยเป็นผู้หญิง ผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ได้ ดังนั้นผู้หญิงก็จะเป็นผู้ชายได้ ใครอยากเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ อธิษฐานเอาทำบุญก็อธิษฐานเอา ถ้าว่าเป็นผู้หญิงสบายดีแล้วก็ไม่ต้องอธิษฐานแล้ว ก็ให้ ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะ คนมันจะเกิดเป็นผู้ชายไอ้เกิดตายแล้วเกิดอ่ะ นี่ก็ ไอ้คนหนึ่งมันก็ เป็นผู้ชาย <coughs> มันชอบลูกสาวลุง มันก็มาหากันเรื่อย ตอนเย็นๆน่ะ ไอ้วันหนึ่งมันเคราะห์ร้ายอะไรก็ไม่รู้ เคราะห์ร้ายเรือล่มไอ้บ้านก็จมน้ำตาย สุดอเนกบรรยายเรื่องความตายของบุคคล <laughs> มัน มาทีนี้เขา ลูกสาวเขาว่า ขโมยมาแล้วโว้ย มึงพ่อตะลงนั้นก็ ไม่ฟังอีรักให้ลมอ่ะ ดูให้มันแน่นแม่นมา ขวาจมูกได้หมดพงเหมือนโทกด้วย พวกแค้น สมวกอ่ะ รู้ไหมสมวกอ่ะ มันมี แง่งมีเงี้ยงอ่ะ โอ้โห เอาออกไม่ได้แล้วทำยังไงอ่ะ นั้นระหว่างสงครามญี่ปุ่นด้วย เรือจะ ไปที่ร้านมันก็ไปไม่ทันเรือแจว โยกเยกโยกเยก ถึงก็จ้างไม่ถึงก็จ้าง <laughs> ไปได้สักหน่อยตายห่าเลย <laughs> ต้องเอาศพกลับมาคืน ทีนี้มันก็ว่านะวะ มันผูกพยาบาทไว้กูจะฆ่าลุงกูจะฆ่าลุงให้ได้ ฆ่าลุงให้ได้ แล้วก็ว่า สักเดือนนะมั้งหลังจากที่มันตายไป มันก็มาเข้าฝันกับแม่มัน ว่า ฉันจะมาเกิดกับแม่อีก โอ้โหมันก็มาเกิดต่อมาก็มา ท้องแล้วก็มาเกิดอีก เกิดกับแม่มันนะ ทีนี้เกิดมันหน้ามันยุ่งบอกบุญไม่รับเลย มันเคืองโยไอ้เคืองลง โอ้ จะมอกมาแทงกูได้ เจ็บจนตายเจ็บจนตายอ่ะไม่เจ็บ ไม่เจ็บจนตายอ่ะ ทีนี้มันเกิดมามันใหญ่ขึ้นมันก็กูจะฆ่าลุงให้ได้กูจะฆ่าลุงให้ได้ แล้วพอใหญ่เข้าใหญ่เข้ามันก็ มี บทเอาไปบทในหน้าไฟบ้างอะไรบ้าง อุปชาอาจารย์ก็ กลมกลานในใจ สั่งสอนในทางที่ดีที่ชอบ มันก็คลายไปไง ไม่ฆ่าหรอกในที่สุดไม่ฆ่าลงหรอก ให้ฟังคำธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้ามั้ง จองเวรก็ไม่จองเวร ที่จองเวรก็ ระงับไป ด้วยประการฉะนี้แหละเอวังก็มีทั้งหมด <laughs> เอวังแล้วพอ